กำลังจะมาถ่าย เอ็ม วี อะไรนะ
เอ็ม วี
หวยเพลงหวยของข้านะ เราจะมา cover เพลงกัน
โอ้ยขี้หมา
เราจะมา cover เอ็ม วี กัน แล้วก็จะถ่ายตรงนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้รู้ว่าจะลงตอนไหนนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับผม
ปีหน้าครับ
<laughs> ปีหน้าเลยเหรอ นี่นะครับ คือเรากำลังจะไปถ่าย เอ็ม วี กัน รอติดตามนะครับ อันนี้คือสภาพฤาษี สภาพฤาษี สภาพฤาษี ไป ไปไปถ่ายกัน
ลองดู
แล้วเองแต่เองต้องหาผ่ามาปูดิ
เออ
ไม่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 ไปถ่ายตรงนู้นก่อนเดี๋ยวหาว่าหาว่าบ้า
อ่า
<laughs>
เรียบร้อยเลย
แล้วพี่จะทำคลิปแนะนำทีมงานอะ
เฮ้ย แต่ไม่ต้องก็ได้
อันนี้คือเราจะถ่ายช็อตฤาษีกันนะ
ได้ไง
ยังไม่ได้ขัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถ่ายตรงนี้
วันนี้ถ่ายยัง
ขี้หมา เจอขี้หมาอีก
เอ้ยนี่
เออ
แล้วก็ไอ้ลี่
เออใช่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 
เจ้าของป่าเข้ามาดู
ไม่ดอกเขาไม่รู้จักเองหรอก
อ้าว
ฮะ
มองอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้
มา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 
พี่เคยต้องกิ้งด้วยนะ
อะกิ้งอะไร
มันต้องกิ้งทำไมไม่ถ่ายก็
เออ ไอเอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ แต่ว่ามุมกล้องเองต้องตั้งอย่างงี้ แบบพี่จะหาแสงมุมดีๆอ่ะ มันต้องหาแสงไว้เฮ้ย ใช่ละ อันนี้ก็ใช่ละ ถ้าอยู่ตอนกลางคืนน่าด่าตอนกลางคืนนี่ หืมหนากลัว จบครับ
อย่าเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ถ่ายเบื้องหลังอยู่
<laughs> เดี๋ยวหน้ามันโดน หลังผมด้วย
อันนี้คือเบื้องหลังนะ ฤาษีของเราลำบากสุดแล้ววันนี้ หรือสีทำไมเปียกวะ <laughs> สีมันทำอะไรมาอาบน้ำมนต์นะ <laughs> ไปถ่าย ใกล้ใกล้จบละ
ขอไปเช็ดหัวก่อน เฮ้ยกว่าจะเลือดแอะเอ้ย
เลิก เลิกกองเลิกกอง
เฮ้ยก่อน
เลิกกอง เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย ถ้าเกิดใครชอบคลิปเบื้องหลังอย่างนี้อยากให้เราถ่ายก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ผมเล่นด้วย